วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาทำแยมมัลเบอร์รี่กันนะครับ ไปดูวิธีการทำเลยนะ ขั้นตอนแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเอามัลเบอร์รี่ของเราใส่ลงไปในน้ำนะครับ เราก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ที่เรามีสีแดงก็เพื่อที่จะให้มันมีรสเปรี้ยวตัดกับรสหวานของสีดำนะครับ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วครับ แล้วเราจะมาปรุงรสกัน นี่นะครับ เราก็ได้แยมมัลเบอร์รี่มาแล้วนะครับ แล้วเราจะทาขนมปังให้ดูนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วแยมมัลเบอร์รี่